สนับสนุนเบิ่งข่าวเมืองอุดรโดย
สนใจอยากสร้างโรงงานผลิตอาหารและเครื่องสำอางใช้ทุนน้อย ติดต่อดรเภสัชโทร ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า เก้า สอง เก้า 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 สาม
ช่องคุณภาพระดับโลก ซี ที เอช ความสุขครบรสสำหรับทุกคนในครอบครัว
เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสี่ จังหวัดอุดรธานี พลตำรวจตรีดอน ปิ่นเฉลียว รองผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน เป็นประธานในพิธีวางพวงมาลาอนุสาวรีย์วีรชน ในโอกาสครบรอบ หกสิบ ปี วันสถาปนาค่ายเสนีรณยุทธ อุดรธานี โดยมีหน่วยงานต่างๆในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี และจังหวัดใกล้เคียงทั้งภาครัฐและเอกชน เดินทางมาร่วมในพิธีเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้สืบเนื่องจากห้วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เกิดสถานการณ์ความไม่สงบอันเนื่องมาจากการแพร่ขยายของลัทธิคอมมิวนิสต์ โดยใช้ยุทธศาสตร์สงคราม ปฏิวัติประชาชนเพื่อต่อสู้กับกองกำลังพลเรือน ตำรวจ ทหาร ในทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย โดยมีเป้าหมายที่จะเปลี่ยนแปลงการปกครองไปสู่ระบอบคอมมิวนิสต์ ซึ่งตลอดระยะเวลาดังกล่าว กำลังตำรวจตระเวนชายแดนได้ร่วมต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับกำลังทหาร พลเรือน และอาสาสมัครรักษาดินแดนอย่างห้าวหาญ จนเป็นเหตุให้กำลังตำรวจหลายนายสูญเสียชีวิต หลายนายบาดเจ็บทุพพลภาพ จนกระทั่งในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด การต่อสู้ยุติลง พันเอกขจร ไสยวัฒน์ ผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนเขตสี่ ยศตำแหน่งในขณะนั้น ได้ดำริและมีความคิดเห็นร่วมกับข้าราชการตำรวจจัดสร้างอนุสาวรีย์วีรชนขึ้นไว้ เป็นอนุสรณ์รำลึกถึงวีรกรรมอันห้าวหาญเด็ดเดี่ยวของตำรวจตระเวนชายแดนเยี่ยงบรรพบุรุษไทยในอดีต และจัดให้มีพิธีสดุดีวีรกรรมวีรชนค่ายเสนีรณยุทธ เพื่อเป็นการรำลึกถึงคุณงามความดี และไว้อาลัยต่อดวงวิญญาณของนักรบเหล่าผู้กล้าหาญในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนของทุกปี
สนใจอยากสร้างโรงงานผลิตอาหารและเครื่องสำอางใช้ทุนน้อย ติดต่อดรเภสัชโทร ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า เก้า สอง เก้า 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 สาม
ช่องคุณภาพระดับโลก ซี ที เอช ความสุขครบรสสำหรับทุกคนในครอบครัว